จ้า สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ มือเก่ามือใหม่และมือใหม่เหมือนย่า ของย่ามือใหม่แกะกล่องเลย พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม บ่เห็นท่าตอนเห็ดขมดอก <laughs> ใส่ผักขา ใส่ผักอีตู่ ย่านาง ใส่ข้าวเบียร์ข้นๆ กำลังฟดเละๆๆๆอยู่พี่น้อง มากินนำย่าเด้อ แซ่บๆ ผ่านไปแวะมา มากินด้วยกันนะจ๊ะ มือใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า พี่น้อง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผู้ใดอยากได้สูตรกับข้าวอีหยังก็กดคอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้าเด้อ ย่าบอกได้ ย่าก็สิบอกสูตรนะ อยากมีรายได้ไปขาย อยากเฮ็ดเมนูนั่นเมนูนี่ไปขายตลาด พร้อมให้คำแนะนำนะคะ มาจ้ะมา มากินนำกันแกงหน่อไม้มื้อนี้ กินแกงหน่อไม้นำกันก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันจ้า